สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่ามาสิกับผมเก่งครับครับเกี่ยวกับประเด็นที่เราจะพูดคุยกันวันนี้นะครับเกี่ยวกับร้านอาหารร้านหนึ่งที่ขายโค้กรีฟิลแต่ไม่สามารถ refill ได้ครับ โดยจุดเริ่มเรื่องเลยนะครับก็จะมีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยออกมาถามความคิดเห็นของทางอินเทอร์เน็ตนะครับว่าทางเธอเนี่ยได้มีประสบการณ์แปลกๆเกี่ยวกับร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับโดยเธอเนี่ยเล่าว่านะครับทางเธอเนี่ยได้พาครอบครัวนะครับไปเที่ยวในสถานที่ที่หนึ่งและเธอเนี่ยก็จะมีการหยุดแวะรับประทานอาหารนะครับโดยการรับประทานอาหารของเธอเนี่ยก็เป็นการสั่งเมนูธรรมดานะครับและทางเธอเนี่ยเหลือบไปเห็นเมนูน้ำนะครับมันจะมีโค้ก original แล้วก็โค้กรีฟิล by card นะครับซึ่งทั้งสองอันเนี้ยราคาเท่ากัน เธอเนี่ยคิดว่าจะสั่งแบบ refill เพราะคิดว่ามันคุ้มมากกว่านะครับถ้าเกิดว่ากินเยอะกินอะไรเนี่ยและที่สำคัญเนี่ยโค้ก original กับโค้กรีฟิลเนี่ยราคาเท่ากันเลยก็คือ ห้าสิบ บาท เธอเลยตัดสินใจนะครับสั่งโค้กรีฟิลห้าสิบ บาท หลังจากนะครับที่สั่งโค้กรีฟิลห้าสิบ บาทเนี่ยทางพนักงานเนี่ยกลับแจ้งมาว่าถ้าเกิดเป็นโค้กรีฟิลเนี่ยราคาจะต้องเป็น หกสิบ บาทนะครับทางเธอเนี่ยก็ไม่ยอมนะครับเอาเมนูเนี่ยไปให้ทางแคชเชียร์นะครับหรือว่าทางคนรับออเดอร์เนี่ยบอกว่าเออเนี่ยในเมนูมันบอกว่า ห้าสิบ บาทนะแต่คุณบอกว่า หกสิบ บาทได้ยังไง ทางแคชเชียร์เนี่ยก็เลยแก้ตัวนะครับมาประมาณว่าราคาเนี่ยได้ถูกปรับมาเป็น หกสิบ บาทแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้พิมพ์ออกมาใหม่นั่นเอง ก็คือทางแคชเชียร์เนี่ยไปไปมาก็คือยอมนะครับเออเนี่ยครั้งเนี้ยเอาเป็น ห้าสิบ บาทแล้วกัน ทางพี่ผู้หญิงคนนี้ก็เลยสบายใจก็กลับมานั่งที่โต๊ะธรรมดานะครับ และหลังจากนั้นนะครับทางเธอเนี่ยก็กินข้าวเป็นปกติแล้วครับ และน้ำเนี่ยได้หมดแก้วแล้วก็คือน้ำแก้วโค้กอ่า refill ตัวนี้นะครับทางเธอเนี่ยก็เลยเอาแก้วเนี่ยไปเติมหรือไป refill นั่นเองนะครับ พนักงานเนี่ยก็แจ้งออกมาเลยนะครับ การเติมน้ำแก้วเนี้ยเติมได้แค่สองครั้ง และทางพนักงานเนี่ยก็เอาแก้วอีกแก้วนึงเนี่ยมาซ้อนแก้วนี้นะครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่าแก้วแก้วนี้เติมน้ำมาแล้วเป็นครั้งที่สองทำให้ไม่สามารถ refill ได้แล้ว คือไม่สามารถเติมได้แล้ว ทางเธอเนี่ยก็เลยรู้สึกแปลกใจว่าเอ๊ะมันชื่อว่าน้ำรีฟิลไม่ใช่หรอทำไมถึงเติมได้แค่ครั้งที่สองเองล่ะ ทางพนักงานนะครับก็แจ้งมาเลยว่าอันเนี้ยมันเป็นชื่อเมนูเฉยๆแต่ว่าเมนูอันเนี้ยมันสามารถเติมได้แค่สองครั้งสองครั้งก็ refill เหมือนกัน ไม่ใช่ว่า refill แล้วแบบ refill เติมเท่าไหร่ก็ได้ ทางเธอก็ได้มีการเถียงไปนะครับ เอ๊ะ ไปกินร้านต่างๆ มานามาเนี่ยคำว่า refill เนี่ยก็คือเติมไม่กี่ครั้งก็ได้นะ แต่ร้านเนี้ยเติมได้แค่สองครั้งหรอ แล้วทำไมถึงไม่บอกล่วงหน้าล่ะ ทางแคชเชียร์หรือว่าเจ้าของร้านอะไรเนี่ยก็ไม่ได้พูดอะไรออกมานะครับ พูดแค่ว่ามันเป็นกฎระเบียบของร้านให้คำว่าโค้กรีฟิลเนี่ยมันแค่ชื่อเมนูเฉยๆแล้วก็เติมได้แค่สองครั้งเท่านั้น เออทางพี่นะครับพี่ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ได้ต่อปากต่อคำนะครับ ก็เลยถ่ายเมนูนะครับ เมนูก็ตามที่โชว์เลยนะครับไอตัวโค้ก original กับโค้กรีฟิล by card นะครับแล้วเอามาถามในโลกของอินเทอร์เน็ตนะครับว่าเออเนี่ยถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยเราเป็นคนที่อ่อนภาษาอังกฤษหรอไอ้คำว่า refill เนี่ยมันคือยังไงกันแน่ มันสามารถเติมได้ตลอดเวลาจริงไหมไม่สามารถเติมได้แบบหลาย ๆ ครั้งหรอทำไมร้านเนี้ยเขาบอกว่าคำ refill เป็นแค่ชื่อ และสามารถเติมได้แค่สองครั้งล่ะ ซึ่งเสียงนะครับของโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นเอกฉันท์เลยนะครับว่าร้านร้านเนี้ยค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรวะเจ้าเล่ห์แล้วก็ใช้คำที่กำกวมเนี่ยเพื่อมาหลอกในการซื้อสินค้าของทาง ลูกค้านะครับและหลายคนนะครับก็มาแชร์ด้วยนะครับว่าเอ้ยโค้กแก้วเดียวเนี่ยห้าสิบบาทเลยเหรอราคาเนี่ยค่อนข้างแพงเลยนะอาจจะเป็นคำหรือว่าลูกเล่นที่เขาเอามาเนี่ยเพื่อให้โค้กเนี่ยขายได้หรือเปล่าราคาเนี่ยก็ได้กำไรมากยิ่งขึ้นเพราะโค้กโดยทั่วไปเนี่ยแก้วใหญ่หน่อยเนี่ยยี่สิบ สามสิบเนี่ยก็เต็มที่แล้วแต่ร้านเนี่ยขายถึงห้าสิบบาทเลยนะเป็นการค้ากำไรเกินควรหรือเปล่าหรือบางคนนะครับก็มาชี้แจงเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยมีการเก็บที่ราคาหกสิบบาทซึ่งไม่ตรงกับป้ายราคาของเขาเนี่ยทางลูกค้านะครับสามารถร้องเรียนได้โดยสามารถโทรไปที่คล้ายๆกับว่ากรมคุ้มครองผู้บริโภคนะครับหนึ่งห้าหกศูนย์ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรานะครับทำการชี้แจงเรียบร้อยแล้วก็โทรไปแจ้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยและมีคนมาลงพื้นที่หรือตรวจจริงๆและเจอเหตุการณ์จริงๆนะครับทางร้านเนี่ยจะต้องเสียค่าปรับอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทและคนแจ้งความนะครับหรือว่าคนที่ให้เบาะแสเนี่ยจะได้รับเงินรางวัลอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทอันนี้ก็จะมีคนนะครับมาคอมเมนต์เนี่ยที่แตกต่างกันออกไปนะครับเกี่ยวกับเคสเคสนี้ครับ ในความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีการเปิดร้านค้านะครับไม่ว่าจะเป็นร้านขายอาหารร้านขายตุ๊กตาหรือว่าร้านขายของชำหรือว่าร้านขายอะไหล่รถนะครับสิ่งสำคัญเลยนะครับก็คือลูกค้าและหลายๆครั้งนะครับลูกค้าเนี่ยไม่ได้มาซื้อของร้านเราเพียงแค่ครั้งเดียวและถ้าเกิดว่าเรานะครับมีเล่นแง่กับลูกค้านะครับนู่นนี่นั่นเพื่อจะเอาเปรียบลูกค้าเนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับว่าลูกค้าท่านนั้นเนี่ยมีความเป็นได้สูงมากที่จะไม่กลับมาร้านเราอีกนะครับมันเหมือนกับว่าเราเนี่ยเป็นการทำให้ธุรกิจของเราหรือว่าร้านของเราเนี่ยไม่สามารถมีลูกค้าประจำได้นั่นเองนะครับซึ่งประเด็นนี้นะครับทางผมเนี่ยไม่แนะนำเลยนะครับการที่เรานะครับไปทำอย่างนี้กับลูกค้าเนี่ยและลูกค้าเนี่ยก็จะลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆครับเราบริการลูกค้าเนี่ยอย่างโอเคโอเคแฟร์ๆดีกว่านะครับโดยระบุเนี่ยให้ชัดเจนเลยว่าถ้าเกิดเป็น refill เนี่ยถ้าเกิดว่าร้านเนี่ยอยากจะให้สองครั้งจริงเนี่ยในเมนูเนี่ยอาจจะต้องเขียนนะครับว่าโค้ก refill เติมได้สองครั้งก็เป็นการแฟร์ๆกับลูกค้าไปเลยนะครับเออเนี่ยเราแจ้งแล้วนะเราบอกแล้วนะทำให้ลูกค้านะครับเกิดความมั่นใจและมีความมั่นใจที่จะมาใช้บริการกับเราเนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นการดีกับเราด้วยซ้ำไปที่ธุรกิจของเราเนี่ยมีลูกค้าประจำเยอะขึ้นแล้วก็สามารถเติบโตหรือขยายร้านค้าเนี่ยไปได้อีกไกลนะครับแต่ทำอย่างเงี้ยไม่เหมาะเลยครับอาจจะแบบไปไม่รอดในระยะยาวนะครับอาอาจจะเป็นการได้นะครับได้ประโยชน์แบบได้แบบระยะสั้นๆนะครับกินระยะสั้นไม่ได้กินระยะยาวนั่นเองนะครับครับและกับเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นหรืออยากแชร์ข้อคิดยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันล่างนี้ได้นะครับ